เลยอ่ะมาต่อกันที่ละครเวทีกันนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของนักแสดงละครเวที musical คือเรื่องมิสไซ่ง่อนนั่นเองนะคะเตรียมความพร้อมด้วยการซ้อมฉากการแสดงนะคะ
ค่ะ
ก่อนการเปิดการแสดงจริงเนี่ยในเดือนกันยายนนี้ค่ะ
นักแสดงละครเวทีมิวสิคลมิสไซ่ง่อนโปรเจกต์ยักษ์ของบอย ถกลเกียรติวีรวรรณกรรมการผู้จัดการบริษัท Exact จำกัด ซ้อม3ฉากตัวอย่างให้กับทัพสื่อมวลชนที่มาติดตามความเคลื่อนไหว โดยฉากแรกเป็นฉากเปิดเรื่องในผับไซ่ง่อน โดยได้เบนชลาทิศตันติวุฒิมารับบทเป็น The Engineer เจ้าของไนท์คลับ ที่นางเอกคิมซึ่งนำแสดงโดยการดาวิทยานุภาพยืนยงทำงานอยู่ ตามมาด้วยฉากที่2ฉากค่ำคืนสุดท้ายที่การณภัทรในบทคริสและนางเอกคิม ซึ่งฉากนี้แสดงโดยกุลกรพัฒน์โพธิทองนาคต้องจากกัน ปิดท้ายด้วยฉากที่3ของจอห์นเพื่อนสนิทของคริสนำแสดงโดยคิวสุวีระบุญรอดที่มาโชว์พลังเสียงเพื่อเรียกร้องสิทธิ์ให้กับลูกครึ่งเวียดนามอเมริกันที่ทหารอเมริกาได้เสียกับหญิงสาวเวียดนามหลังสงครามจบ3ปี สำหรับทีมนักแสดงมิสไซ่ง่อนจะใช้นางเอก2คน เนื่องจากมีบทร้องเพลงที่ใช้พลังเสียงเยอะทำให้ต้องใช้นักแสดง2คน ส่วนนักแสดงหลักคนอื่นๆมีความพร้อมเกือบสมบูรณ์แล้ว
หนักใจตรงไหนบ้างคือเรื่องสุขภาพมากกว่าครับเพราะว่ามิสไซ่ง่อนเนี่ยเป็นละครที่มีการเล่าเรื่องด้วยบทเพลงเกือบทั้งหมดนะครับผมก็คือสุขภาพสำคัญมากครับในเรื่องของการใช้เสียงเนี่ยคือถ้าวันไหนที่เราป่วยหรือว่าไม่สบายหรือว่าไม่เต็มร้อยเนี่ยอาจทำให้การร้องเพลงของเราเนี่ยได้ก็คือแบบไม่เต็มร้อยไปด้วยครับผมก็ซ้อมอยู่ทุกวันนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครครับก็คือเราต้อง ตามบทที่เขามาจริงๆแล้วของฝรั่งเนี่ยมีเยอะมากๆครับในบท love scene ต่างๆแต่ว่า พอเป็นเวอร์ชันไทยเนี่ยอาจจะมีการดัดแปลงให้มันเหมาะสมแล้วก็คนดูเข้าใจได้ด้วยครับ
โอ้พี่เบนแบบสุดยอดมากค่ะ
เพราะว่าถ้าเล่นไม่ดีจะต้องโดน engineer ตบ <laughs> ในเรื่องนี้ผมก็จะค่อนข้างที่จะโหดร้ายกับนางเอกทั้งสองคนนี้นะครับก็ เป็นเจ้าของไนท์คลับที่นางเอกทำงานอยู่จะต้องคอยสั่งนู่นสั่งนี่นางเอกก็จะต้องกลัวเรามาก
ค่ะ ก็แต่ว่าไม่ใช่พี่เบนไง
ใช่
เป็น engineer ค่ะ ก็กำลังอยู่ในขั้นที่ปรับตัวเองไปเรื่อยๆอะค่ะ ให้คงในความเป็นตัวละครมากที่สุดละค่ะ แล้วก็เรื่องสมาธิอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ใช่แล้วก็ คือมันก็ได้ประมาณหนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าจะทำยังไงให้มันคงที่เหมือนกัน แต่ว่าเราก็เริ่มเข้าใจตัวละครมากขึ้น คือเรายิ่งซ้อมยิ่งเล่นยิ่งรันเนี่ย ก็เริ่มเข้าใจในแต่ละฉากว่าตัวละครนี้มีเหตุผลอะไรในการกระทำของเขาอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ก็เริ่มสนุกมากขึ้นค่ะ
ระหว่างซ้อมการแสดงได้มีตัวแทนเจ้าของลิขสิทธิ์จอห์น โรเบิร์ตสัน Artistic Advisor เข้าร่วมดูการฝึกซ้อมด้วย พร้อมเอ่ยชมผู้จัดและนักแสดงว่าเข้าใจเนื้อหาและมีพัฒนาการแสดงที่ดี ซึ่งถือเป็นก้าวกระโดดของวงการมิวสิคัลไทย ขณะที่บอย ถกลเกียรติวีรวรรณกรรมการผู้จัดการบริษัท Exact จำกัด เผยเดินหน้าไปกว่า70%อีก 30 เป็นเรื่องของ production และไม่มีความกังวล ส่วนที่ยากที่สุดคงเป็นเรื่องของการร้องที่หนักและใช้พลังเสียงเยอะ นักแสดงต้องเตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดี
70% นะครับ 70% แล้วก็เต็มเต็มเต็มเปี่ยมมากอีก 30% ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของ production เป็นเรื่องของฉากแสงสีเสียงอะไรต่างๆละแต่ว่าในเรื่องของการร้องแล้วก็การแสดงแล้วก็การเต้นอะไรต่างๆเนี่ย ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากว่ามันมาได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ นักแสดงก็สามารถที่จะร้อง แล้วก็ทำอารมณ์กับการแสดงได้ดีมากๆเข้ากันได้มากๆแล้วก็แต่จะบอกว่าเรื่องนี้ร้องกันสุดยอดมากๆ
มิสไซ่ง่อนละครเพลงระดับตำนาน ซึ่งครองหัวใจผู้ชมทั่วโลกมากว่า 20 ปี ได้ติด1 ใน 5 ของละครเวทีระดับโลก เรื่องราวความรักของสาวชาวเวียดนามที่ทำงานในสถานบริการ และหนุ่มคริสนายทหารชาวอเมริกันที่เข้ามาประจำการในเมืองไซ่ง่อน หรือนครโฮจิมินห์ในปัจจุบันของประเทศเวียดนาม ระหว่างสงครามเวียดนามช่วงทศวรรษที่ 1970 เตรียมพบกับเรื่องราวความรักแสนยิ่งใหญ่ตราตรึงใจผู้ชมไม่รู้คลาย กับมิสไซ่ง่อน มิวสิคัลระดับโลกใน production ไทย ณ เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ ที่มีกำหนดจะเปิดการแสดงในเดือนกันยายนนี้ ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ อรรถสิทธิ์เกียรติงามถ่ายภาพ ทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง TNN 24 รายงาน
ปลายเดือนนี้นะคะลองติดตามกันแล้วก็จองบัตรได้ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะ
ค่ะ ไม่ต้องไปชมถึงต่างประเทศนะคะตอนนี้ประเทศเรามีมาให้แล้วก็อุดหนุนกัน
ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ
พักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของภาพยนตร์สั้นและที่สำคัญอีกหนึ่งงานปาร์ตี้ที่ไม่ธรรมดา
ค่ะ เหรอ
ปกติปาร์ตี้ก็จะมีเสียงดังกระทึกครึกโครมแบบนี้ใช่ไหมคะแต่งานนี้เป็นปาร์ตี้ไร้เสียงค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
โอ้โห